สวัสดีครับ วันนี้มาพบ กับผมในช่องคนเทาๆ Channel นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามายังไงเดียมา ติดตามว่าตัวผมวันนี้ ทำอะไรบ้าง เพราะว่าวันนี้ผม คือยังไงอะ ผมทำงานบริษัท แห่งหนึ่งแล้วกัน ก็ไม่รู้ว่าจะ ทำคลิปอะไร นะครับไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรก็ ครั้งแรกที่ผมเคย ได้ ลองอัดคลิป วิดีโอ เพราะว่าผมไม่เคย ยังไงอะไม่เคยถ่ายไม่เคยแบบ ทำแบบเนี้ยครับ ก็ เป็นครั้งแรกแล้วกัน ว่า ทำออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง ก็ ฝากเพื่อนๆ ให้กำลังใจ กดแชร์กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ เรามาดูแล้วกันว่า มาติดตามชีวิตแล้วกันว่า ผม หนึ่งวันนี้จะทำอะไรมั่งมีงานอะไรที่ผมได้ทำมั่งรับผิดชอบงานที่ หัวหน้า มอบหมายมา ก็ เดี๋ยวเราไปติดตามกันละ กันว่าผมจะทำอะไรวันนี้ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับไป
ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะครับว่า วันนี้ ตอนเช้าก็จะมี งานหนึ่งงานนะครับก็คือเดินสายแลน ก็ นี่นะครับสายแลน ที่ผมต้องเดิน จากห้องนี้นะครับไป ห้องอีกห้องหนึ่ง ก็เดี๋ยวมันจะมีน้องอีก2คนมาช่วยผมเป็นลูกมือ ก็เดี๋ยวเราจะ เอาจาก ตู้เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับตู้นี้ ขึ้นไปบน ฝ้าแล้วข้างบนนี้ก็ จะเป็นพวกแบบเป็นโครงเป็น อะไรประมาณนี้ นะครับก็เดี๋ยว มาดูวิธีการ ทำงานของพวกผมนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ก็เริ่มงานแรกก็ เอาเรื่องอยู่ <laughs> ก็เดี๋ยว รอเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับว่า พวกผมก็จะทำงานกันแบบไหน นะครับเดี๋ยวดูต่อไปครับ